สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปภัสโร อุทธิโทนะคะ ชื่อเล่นชื่อเฟซค่ะ วันนี้นะคะจะมาเป็นเอ่อผู้ให้คำปรึกษานะคะเอ่อเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเชิญแนะนำตัวได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวบุญญพรคำม่วงชื่อเล่นชื่อชมพู่ค่ะ
ค่ะ วันนี้มีอะไรอยากเล่าให้ฟังไหมคะ
คือหนูเครียดค่ะ แบบว่าหนูส่งทำงานส่งอาจารย์ไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าดินพอกหางหมูไปเรื่อย
อ๋อ รู้สึกเครียดใช่ไหมคะ
ๆเครียดค่ะ
อ่าเวลาที่เรามีงานเยอะๆเนี่ยเนาะมันก็ทำให้เรารู้สึกกดดันมากเกินไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อเข้าใจค่ะ แล้วมีอะไรจะเล่าเพิ่มเติมไหมคะว่างานตอนเนี้ยมีอยู่กี่วิชาแล้วจะต้องส่งเมื่อไหร่
ตอนนี้มีอยู่ประมาณสองวิชาค่ะ
อืม
ต้องส่งภายในอาทิตย์นี้ให้เสร็จทั้งสองวิชาเลยค่ะ แล้วหนูกลัวทำส่งไม่ทันค่ะ
อ๋อ แล้วเวลาที่เรามานั่งทำงานอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเครียดค่ะ แบบว่ามันเบื่อมันไม่อยากทำแล้วค่ะ
งั้นจากที่ฟังดูนะคะมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องงานเยอะเนาะมันก็จะมีความเครียดอ่าเข้ามาอีกด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะจะให้เอ่อวิธีการจัดการเนาะก็ซึ่งงานของเรานะคะเราอาจจะแยกนะคะว่าเอ่อวิชาไหนสำคัญเราอาจจะเอาต้องเราอาจจะต้องเอามาทำก่อนแล้ววิชาไหนที่ยังไม่ต้องส่งเร็วหรือว่าไม่ได้สำคัญเอ่อกว่าวิชาที่จะส่งเร็วๆนี้เราก็แยกออกไปก่อนนะคะซึ่งเราสามารถทำเป็นตารางได้ค่ะว่าอ่าตรงนี้ต้องส่งเร็วนะเราก็ต้องนำมาทำก่อนแล้วถ้าเมื่อเราทำงานอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเครียดไม่อยากทำเหนื่อยอะไรแบบเนี้ยรู้สึกท้อแท้จังเลยเราก็สามารถรีแลกซ์กับร่างกายเราได้ค่ะก็จะเป็นแบบยืดเส้นยืดสายบ้างสักนิดหนึ่งหรือแบบมาดู TikTok บ้างคลายความเครียดอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเอ่อที่ทำที่ทำงานน่ะค่ะรู้สึกว่าที่เครียดเพราะว่างานมันยากเกินไปหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
แบบว่ามันกดดันค่ะแบบว่ามันต้องส่งภายในอาทิตย์นี้อย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วมันแบบรู้สึกว่ามันเยอะมากค่ะ แล้วมันก็เลยกังวล
อืม ค่ะจริงๆแล้วเนาะเรามีงานหลายชิ้นพร้อมกันเราก็ต้องจัดลำดับนะคะที่แจ้งไปถ้าไม่จัดลำดับนะคะมันจะยิ่งทำให้เราเครียดและสมองเรามันไม่ทำงานนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราวางแผนทำงานทีละชิ้นหรือว่าเขียนออกมาเป็น list งานแบบนี้ก็น่าจะโอเคกว่านะคะเดี๋ยวลองไปทำดูนะแล้วก็เอ่อเพิ่มอีกก็คือการใส่กำหนดส่งงานนะคะแล้วก็แบ่งเป็นช่วงค่ะคือแบบ ทำงาน ยี่สิบห้า นาที อีก ห้า นาทีเรามารีแลกซ์ร่างกายบ้าง ดูติ๊กตง TikTok อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเครียดมากๆก็ให้หยุดก่อน แล้วก็หายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วค่อยกลับมาทำงานต่อนะคะ
ก็ หนูจะเอาไปปรับใช้นะคะจะลองปรับตัวดูค่ะ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกได้คำปรึกษาดีค่ะรู้สึกสบายใจขึ้นมากค่ะ
ค่ะเดี๋ยวยังไงถ้ายังไม่โอเคหรือว่าไงเราสามารถ follow up กันได้อีกทีนะคะอาทิตย์หน้าเราสามารถมาปรึกษากันได้นะคะ อ่าวันนี้ถ้ารู้สึกว่าสบายใจแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ช่วยช่วยเอ่อช่วยเรื่องการปรับตัวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็จะผ่านไปได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ